สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลนะครับ เกมคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันเสาร์นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับ เปิดรัง King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ สองทีม บนหัวตารางนะครับ เลสเตอร์อันดับที่สามครับ ห้าสิบคะแนนส่วน ฝั่งซิตี้รองจ่าฝูงนะครับมีห้าสิบสี่คะแนนทั้งคู่แต้มห่างเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับ อันดับตารางคะแนนถือว่ามีผลต่อรายได้นะครับทั้งคู่ก็พยายามที่จะทำอันดับให้ดีที่สุดแล้วครับ กลางสัปดาห์ซิตี้ครับเพิ่งจะ เก็บสามแต้มได้ครับเล่นในบ้านตัวเองครับเอติฮัดสเตเดียมชนะเวสต์แฮมได้สามเอ่อสองประตูต่อศูนย์นะครับ เพิ่งจะโดนข่าวนี่ครับ ยูฟ่าแบน ไม่ให้ลงเล่นทุกถ้วยทุกรายการของยูฟ่าสองฤดูกาลนะครับอ่ะครับมาดู line up สิบเอ็ดตัวจริงครับ ของฝั่งเลสเตอร์กันก่อนครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิลครับแผงหลังก็จะมีทางด้านจอห์นนี่อีแวนส์ ซอนยุนชูและอันเบนเนตครับที่ยืมตัวมาจากวูฟแฮมตันนะครับ ก็ประเดิมสนามเป็นนัดแรกด้านกลางห้าคนครับดิคาโดเปร่ายูริเทเลมันวิเฟเอนดีดีเจมส์เมดิสันเบนชินเวลและกองหน้าสองคนเป็นอายุเซเปเรสคู่กับเจมี่วาร์ดี้ส่วนซิตี้ครับผู้รักษาประตูเป็นแอเดอร์สันครับแผงหลังก็จะมีทางด้านคลายวอลเกอร์แฟร์นันดินโยเอริกลาป็อกเบนชามินเมนดี้แดนกลางเป็นโรดี้อิงคายโกโดการ เควินเดอบรอยและสามตัวบนวันนี้เป็นริยัตมาเรสเซลกุลอาเกโรและเบราโดซิลบานะครับ เซอร์ลิงเจ็บนะครับทำให้ เป็นมาเลสนะครับ ลงมาฝั่งทางขวาแล้วเบราโดซิลบาแทนตำแหน่งของเซอร์ลิงนะครับอาดูว่าเกมนี้จะจบอย่างไรครับ เจอทีมเก่าด้วยครับของทางมาเลส เอเนดี้ให้มาวาดี้ไหลต่อเมดิสัน อายุเซ่ไปแล้วแล้วไหลไหลให้กับทางเมดิสันโอ้โหได้จบด้วย แต่ก็ไม่เข้ากรอบนะครับ โอกาสครั้งแรกของทางเลสเตอร์ครับโอ้โห ฤดูกาลที่แล้วนี่ เลสเตอร์ชนะซิตี้ได้นะครับในบ้านตัวเองนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ว่าเกมแรกที่เจอกันที่เอติฮัดสเตเดียมเออ ชนะ สามหนึ่ง นะครับของทางซิตี้นี่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ เบรโดซิบาครับไปที่โรดี้ อาเกโร อืมไปทางขวาครับ มาเลส จ่ายเข้าในก็ติดอีเวนส์แต่คุณอาเกโรโชว์ได้เดบรอยให้กับคุณโดกันโอ้โหโดนเสาโอ้ปัดโดนเสาครับของทางชมก็แล้วอาเกโรตื่นมาก็ติดยังได้อยู่มาเลสแล้วปั่นโค้งชไมโคโอ้เซฟสองครั้งซ้อนเลยครับโอ้โห โอ้รอดตัวแบบเหลือเชื่อเลยครับของทางเลสเตอร์ ลูกทุ่มของซิตี้นะครับเบโดทุ่มมาให้เดบรอยกลับมาที่เบโดซิบา เดบรอย เมนดี้ให้แล้วครับกุโดกัน โรดี้ ไปนะครับ หลอกได้แล้วจิ้มมาที่เดบรอยเอียงรับจ่ายมาอักเวโร ไม่ล้ำครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้ซิตี้ขึ้นนำครับ โอ้โห เล่นเอาแนวรับนี่ขาตายเลยครับของทางเลสเตอร์โอ้โหเดบรอยตอนแรกเหมือนจะ ตอนเรามองนี่เหมือนจะยิงนะครับโห แอสซิสต์ให้กับอาเกโรครับโอ้โหจอมแอสซิสต์จริงๆครับเควินเดบรอย แอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วครับ นาทีที่สิบสี่ครับ ซิตี้ขึ้นนำครับ ประตูขึ้นนำจากเซลกุนอาเกโรนะครับ
Manchester City goal. Number ten, Sergio Aguero.
เมดิสันครับ มาที่ชินเวล ตั้งหลักใหม่ครับเลสเตอร์ชินเวลเกือบจะหาบอลไม่เจอ ชินเวลไปแล้วครับ เปิดมาแล้วติดรับบล็อกหกมาแถวสองเมดิสัน เอ็นดีดี ทางขวาเดอบรอยแต่แม่เกือบดักได้ครับเดอบรอย ตอนแรกนี่ให้เทอร์มันแต่ว่าเดอบรอยฉกได้อ่าครับอาเกโร แต่ว่าเหลี่ยมนี้เอ็นดีดีตัดได้ครับเทอร์มัสย้อนมาอีเวนส์แล้วยังได้ครับซนยุนชู วันนี้ หลังสามครับของทางเลสเตอร์ เน้นแพ็คในตรงกลางแต่เมนดี้ฉกได้จากเทอร์มัสอาครับมาเลสโดนชนโดยซนยุนชูแล้วฟาวครับ กลายเป็นลูกฟรีคิกของแมนซิตี้ครับ เวโรหลอกครับวอลเกอร์ให้กับเควินเดอร์บรอยโอ้โหชไมโคต้องปัดแล้วครับ โอ้โหเล่นตามสูตรครับของทางแมนซิตี้ โอ้ลูกยิงของเควินเดอร์บรอยนี่ต้องบอกว่าหนักหน่วงเลยนะครับ แต่ว่าอ่านทันครับชไมโคอืมแต่ถ้าชไมโคไม่เซฟเมบอลอาจจะไม่เข้ากรอบนะครับ เอาชัวร์ครับเป็นลูกเตะมุมของทางแมนซิตี้ครับ เปิดเสาแรกครับเปโรซิบาติด แล้ว หัว กุนโอการหัวตรงนี้ก็หลุดกรอบแล้วครับ อืมแต่บอกว่านิ่มๆเลยครับของทางอาเกวโรนี่ ต้องชมเดอบรอยจริงๆครับ จังหวะจ่ายต้องว่าเด็ดขาดมากเลยครับ บอลยาวของชไมเคิลครับวาดี้มงไปก็ติดเฟรนินโย ไม่มีผู้เล่นของเลสเตอร์อยู่ตรงนั้นนะครับ กุลการย้อนมาโรดี้ วอลเกอร์ ยาวแล้วครับติดเมดิสันบอลของเลสเตอร์วาดี้ ชินเวล ย้อนมาที่เมดิสันนะครับเมดิสันให้ ชินเวล วาดี้ จิ้มมาก็ติดทางด้านโรดี้นะครับบอลของแมนซิตี้ครับโรดี้ เดบรอย ข้ามติด รันเบนเน็ตนะครับ ชินเวลย้อนไปที่เบนเน็ต ชินเวลโดนเสียบโดยวอลเกอร์บอลออกข้างครับลูกทุ่มของเลสเตอร์ ชินเวลทุ่มมาเมดิสัน ชินเวล จ่ายเวทมาที่วาร์ดี้ครับเมดิสัน วาร์ดี้จ่ายติดกุนโดกันแล้วหวดเลยครับจะสวนติดซันยุนชู เบนเน็ต ขึ้นทางซ้ายครับชินเวลวอลเกอร์ฉกแต่ก็ บอลจะเข้าทางของเลสเตอร์ครับเบนเน็ตให้เมดิสันมาที่ชินเวล ชินเวลโดนชนยังได้ครับชินเวล มีพื้นที่ครับมีพื้นที่ด้วยเอ็นดีดีตรงกลางเทเลมากลับไปที่เอ็นดีดี เอ็นดีดีดูว่าเอ็นดีดีไปเอง <laughs> แล้วโดนเกี่ยวโดยลาป็อกแล้วครับโรดี้ ให้แบบนี้ก็ติด เทเลมันอ่าครับชินเวลเอ็นดีดี เมดิสัน ชนโอ้ไม่ฟาวด้วยไม่ฟาวแบบนี้ซิตี้จะสวนแล้วครับเดบรอยให้ทางซ้ายก็ดักได้ครับริคาโด อีเวนส์ให้ซนชู เกมค่อนข้างจะเดินเร็วครับเทเลมันส์ ย้อนไปที่รอยเบนเน็ต เทเลมันส์โยกยังจ่ายให้เพื่อนไม่ได้ครับโดนดึงนิดนึงไปต่อได้ให้วาดี้ วาดี้ มาที่เทเลมันส์ทางซ้ายเทเลมันส์ ยังไม่ให้ครับเทเลมันส์ โยกแล้วไปเองครับมาเลสดักได้แม่พยายามจับไปเองครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วซิตี้ฉกได้ของทางกุนโดกันครับทางขวา ทางขวาครับกุนโดกันต้องย้อนครับไปที่วอลเกอร์ กุนโดกันอีกครั้งหนึ่ง
The fourth official has indicated
โรดี้
there will be a minimum of three minutes of added time.
ทดสามนาทีครับในครึ่งแรกเดบรอย ไปทางขวาครับมาเลส พยายามหลอกเบนเน็ต แต่เหลี่ยมนี้เบนเน็ตดีกว่าครับรันเบนเน็ต ชาไมโคโอ้โหโหเดบรอยโอ้โห โอ้ชาไมโคเกือบจะเสียท่าเลยครับแต่ว่าดีที่ว่าเดบรอยไปฟาวก่อนนะครับจะมาชก ใส่ชาไมโคนะครับ โอ้ชะล่าใจไปหน่อยครับแม่ ไม่ได้ฟาวล์ครับแต่ว่าบอลออกหลังนะครับก็กลายเป็นลูก อ๋อเป็นลูกฟาวล์ครับ ของทางเลสเตอร์ เกือบจะโดนเดอบรอยโฉกนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกมานำเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูขึ้นนำจากเซลกุนอาเกวโรครับ เราบอกว่าครึ่งแรกซิตี้ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับแล้วก็เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนครับเพียงแค่สิบสี่นาทีแรกของเกมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันครับ ตอนแรกเนี่ย โอกาสเป็นของเลสเตอร์ก่อนนะครับของทางเจมี่วาร์ดี้นะครับ ยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไป แล้วนี่ครับประตูขึ้นนำของทางแมนซิตี้ครับ โอ้โหจ่ายได้ฉลาดมากครับเดอบรอย แล้วลูกฟรีคิกลูกศูนย์นะครับ วอลเกอร์ไหลให้กับเดอบรอยกดด้วยขวาเต็มๆนะครับ แต่ก็ติดเซฟใช่ไหมโค้นะครับพุ่งปัดทิ้งออกไปได้ เอาละครับมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยครับ อ่าครับเกมครึ่งหลังครับที่ King Power Stadium ครับ เลสเตอร์ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เมนดี้อืมไปไม่ผ่านเทอร์มัสวางยาครับเทอร์มัสก็ลึกไปถึงเอเดอร์สัน เลสเตอร์ยังยิงไม่เข้ากรอบนะครับ ส่วนซิตี้นี่เข้ากรอบไปแล้วห้าครั้ง กุโดกัน อาเกวโรครับ ตรงกลางโรดี้ให้มาที่เดอบรอยเดอบรอยไปเองครับว่าติดเทอร์มันส์ ชนชูครับ วาร์ดี้ วาร์ดี้ล้อไปเองครับแล้ว จ่ายลูกนี้ก็แหมเลยไปถึงเอเดอร์สันครับออกมาครับให้เฟร์นันดินโญ วอลเกอร์ครับย้อนกลับไปเฟร์นันดินโญครับโรดี้ วอลเกอร์ เดียวกันย้อนมาที่วอลเกอร์ คายวอลเกอร์ โรดี้ครับ บอลตรงกลางเดอบรอยให้กุโดกันครับ ทางซ้ายเป็นเบรโดซิบา บอลย้อนนิดนึงดังได้อยู่ครับเดอบรอยอืมแต่ว่าเอดิตี้ชกได้อะครับอายุเซเปเรสเลสเตอร์จะสวนวาร์ดี้ อืมก็สวนไม่ได้ครับจังหวะการเขาทำดูช้าไปเลยครับ แล้วก็ซิตี้เองก็มาแพ็คเร็วเลยนะครับ เทบรอย โรดี้ โดน ฉกโดยโทรมันส์อาร์ดูว่าเลสเตอร์จะสวนเร็วได้หรือไม่ครับวาร์ดี้ จ่ายก็ติดเดอบรอยโอ้โหสวนไม่ได้ครับเลสเตอร์แล้วซิตี้มาครับอาเกโรแล้วไหลให้กับกุนโดกัน กุนโดกันถึงด้วยแล้วเปิดตวัดมาได้โขกโดยบาเลสแต่ว่า
Substitution for Leicester City, coming off the pitch, number seventeen, Ayers Pereira, to be replaced by number fourteen, Kelechi Iheanacho.
กดไม่ ลงครับ สะบัดเยอะไปครับ เอลินาโช ครับ ตัวสำรอง ส่วนซิตี้เป็นดาบิดซิลบาครับแทนอินคายโกโดกัน เลสเตอร์นี่ อินาโชแทนอายุเซ่เปเรสนะครับ น่าจะเพิ่ม มิติเกมรุกมากขึ้นนะครับของทางเลสเตอร์นี่ หาดูจังหวะนี้ของทางซิตี้ครับอาเกโร ยังให้เพื่อนไม่ได้ครับย้อนกลับไปที่เฟร์นันดินโญอาเกโรครับวอลเกอร์ มาเลสไม่ล้างครับมาเลสโยก หลอกเบเนตได้ หลอกได้อีกทีนึงแล้ว เปิดแล้วครับเปิดมาติดเอ็นดีดี แถวสองแถวสองโรดี้มองตั้งมาซิบาย้อนมาที่วอลเกอร์ มาเลสมาเลสโดนจิ้มโดยแดนเบนเนตนะครับแล้ววอลเกอร์ฉกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดโค้งมาฉกออกมาครับชไมเคิลแล้วบอล แถวสองโรดี้ เก็บได้โรดี้ให้เดอบรอยเดอบรอยไปไม่ได้ครับ ซิตี้เองก็พยายามที่จะเอาประตูที่สองให้ได้นะครับ เลสเตอร์สวนแล้วมาที่ริคาโดครับ เทอร์มันส์ อินเนโชแล้วจ่ายทะลุช่องอ่าทางขวาทางขวาริคาโดเปิดมาแล้วก็ติดแฟนนันโยหัวออกไปครับ เมนดี้เดอบรอยมงไม่ใช่เมนดี้โดนฉกโดยริคาโดแต่เมนดี้ก็ฉกได้คืนเหมือนกันแต่ให้ก็ติดเทอร์มันส์นะครับเอ็นดี เทอร์มันส์ทางขวาเอ็นดีเปิดเปิดมาแล้ววาร์ดี้โอ้โหตรงตัวเอเดอร์สัน ว่านี่เป็น หญิงเข้ากรอบครั้งแรกของทางเลสเตอร์นะครับ มาอีกครั้งครับเลสเตอร์ ช่วงสิบห้าทีสุดท้ายครับเอดีดี ออกทางซ้ายไลเบเนตครับมาที่เมดิสัน ชินเวล แล้วเปิด โอ้แต่ยังมีริคาโดเปิดก็ติดเมนดี้ครับบอลออกหลังลูกเตะมุมของเลสเตอร์ครับ แฮร์รี่บาร์นส์ครับแทน ส่วนซิตี้นี่เป็นเคซุสครับแทนอาเกโร แทนชินเวลนะครับของทางแฮร์รี่บาร์นส์ลูกเตะมุมเปิดมาก็ติดเบโดซิบาเอนาโช ปังขวาอีกครั้งหนึ่งเมดดิสัน จ่ายมาเอนินาโชแล้วเปิดมา <laughs> ติดแฟร์นันโยบอลของซิตี้แล้วครับดูว่าซิตี้จะสวนได้หรือไม่ครับเมโลซิบา ลาป็อก เดอะบรอครับย้อนไปที่ลาป็อก สวนเร็วไม่ได้ครับของทางแมนซิตี้ โรดี้ ลาป็อกครับ ทางขวาวอลเกอร์ ซิลบา ยาวแล้วครับเอดิดี้ย้อนกลับไปที่ซอนชูแล้วครับเมดิสัน ริคาโดจ่ายติดเดอบรอยแต่ว่าเทเลมันก็ จิ้มดักได้นะครับเมดิสัน ซอนยุนชู อยู่ที่เทเลมัน เอดิดี้จ่ายก็ติดโรดี้ครับ บอลของซิตี้ครั้งครับซิลบาให้มา เคซุสวอลเกอร์ จ่ายนี้ก็ติดไว้เบนเน็ตนะครับเบนเน็ต ยาวแล้วครับซิลบาเบลซิลบาให้มาเลส ย้อนกลับมาครับวอลเกอร์ เบโดซิลบา มาเลสเบโดซิลบาให้มาเลส มองแล้วครับ ยังเปิดไม่ได้แล้วฉลับมาเป็นวาร์ดี้ฉกได้ครับ จะสวนแล้วครับเลสเตอร์บาร์นวาร์ดี้บาร์นมาที่เอ็นดีดีครับ ย้อนกลับไปใหม่ที่เอดิสันนะ ครับวาร์ดี้เมดิ
Fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes
สัน วาง ยาวแฮร์รี่บาร์นล้ำหน้าแล้ว ครับ
added time.
ถอดเดอะบรอยออกแล้วครับแล้วส่งทางด้านฟิลโฟเดนลงไป กลางสัปดาห์นี้ซิตี้ มีคิวลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับจะออกไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับ แชมป์ สิบสาม สมัยนะครับ แล้วก็จบครึ่ง หลังแล้วครับเก้าสิบนาทีจบไปแล้วครับ เป็น แมนซิตี้ครับบุกมาชนะเลสเตอร์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูขึ้นนำ ตั้งแต่สิบสี่นาทีแรกของเกมนะครับ นั่นก็คือเซลกุนอาเกโรครับแล้วเดอบรอยก็แอสซิสต์อีกหนึ่งลูกนะครับ ช่วยให้ซิตี้เก็บสามแต้มได้ในเกมนี้นะครับ ก็ของจริงมาลุ้นกันว่า สกอร์ออกอย่างไรนะครับในวันเสาร์ ที่สิบ อ่าวันเสาร์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ คอมเมนต์สกอร์กันครับว่าคู่นี้จะจบที่เท่าไหร่ครับ ใครจะชนะเกมนี้หรือจะแบ่งแต้มก็คอมเมนต์กันมานะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อต่อไปนะครับอาครับ ลาทุกท่านไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคู่ถัดไปนะครับ ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ